Three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กับผมนายชูศักดิ์สิริเชียงพิน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางด้านการศึกษาและเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กก่อนวัยเรียน รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะแนวให้บริการข้อมูลสารสนเทศตลอดจนศึกษาวิจัยและให้บริการวิชาการด้านการศึกษาพิเศษจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาให้แก่โรงเรียนศึกษาพิเศษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาพิเศษในกรุงเทพมหานคร พันธกิจขององค์กรมีดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและมีระบบการเชื่อมต่ออย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลโดยส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและผู้เกี่ยวข้อง สอง พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรครอบครัวภาคีเครือข่ายและผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม วิจัยพัฒนาหลักสูตรนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้และบริการทางการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและเทคโนโลยี สี่ พัฒนาองค์กรให้มีการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ เป็นผู้นำทางวิชาการและศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการศึกษาพิเศษ อัตลักษณ์ของผู้เรียนคือ สะอาดสดใสไหว้สวย ปัจจุบันให้บริการแก่เด็กพิการ ระดับเตรียมความพร้อม ทั่วทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร ให้บริการภายนอกศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนประจำเขตจำนวน สิบสาม เขต ศูนย์การเรียนในโรงพยาบาล หก โรงพยาบาล และหน่วยบริการ เพื่อให้บริการในพื้นที่ชุมชนจำนวน สิบ หน่วย นอกจากนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ยังให้บริการสนับสนุนการจัดการเรียนรวม ครอบคลุมเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสอง ปัจจุบันมีนักเรียนในระบบจำนวน หนึ่งพันแปดสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเจ็ด คน จากการดำเนินงานตามข้อตกลงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอนำเรียนผลการพัฒนางานตามข้อตกลงดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าร่วมกับครู บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และดำเนินการตามประกาศมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ โดยมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ เพื่อศึกษาทำความเข้าใจแนวทางการพัฒนา และการประเมินคุณภาพ ตามประเด็นการพิจารณาของแต่ละมาตรฐาน ขับเคลื่อนด้วยแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาคุณภาพทั้งระบบ ให้มีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ โดยผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง มีกระบวนการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และสภาพปัจจุบันของประเทศ โดยมีผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน แนวทางการจัดการเรียนรู้ การวัดผล และผลการเรียนรู้ สามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงมีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ในการพัฒนาศักยภาพ และฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการโดยองค์รวม ด้วยรูปแบบและกระบวนการที่หลากหลาย ผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention หก ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง รวบรวมข้อมูล สอง ประเมินสมรรถภาพพื้นฐานของเด็ก สาม จัดทำแผนการให้บริการ ไอ อี พี ไอ เอฟ เอส พี ไอ ไอ พี สี่ นำแผนสู่การปฏิบัติ ห้า ทบทวนแผนการให้บริการ และ หก ส่งต่อโรงเรียนเรียนร่วม หรือโรงเรียนเฉพาะความพิการ โดยทำงานร่วมกันเป็นทีมสหวิชาชีพ เพื่อพัฒนานักเรียนให้บรรลุเป้าหมาย สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง เป็นต้นแบบในการนำนวัตกรรม Workbox System มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ปัจจุบันหน่วยงานด้านการศึกษาพิเศษหลายแห่งในประเทศไทยให้การยอมรับ และนำระบบ Workbox System มาใช้อย่างแพร่หลาย จากการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ระบบกล่องงาน หรือ Workbox System ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ผ่านกระบวนการวิจัย ได้เข้ามามีบทบาทช่วยในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือกระบวนการ พี แอล ซี โดยผ่านโครงการสะพานน้ำหวาน เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำผลไปพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณภาพสูงสุด และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันวิเคราะห์ สภาพบริบท สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา และสภาพการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis เพื่อกำหนดเป็นกรอบแนวคิด วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ และค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เป็นทิศทางการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในกรุงเทพมหานคร ในการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล รวมถึงร่วมกันประเมินผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในแต่ละปี ว่ามีผลการดำเนินงานเป็นไปตามประกาศ ค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้แต่ละปีการศึกษาหรือไม่ เพื่อนำผลที่ได้มากำหนดทิศทางเป้าหมาย และมาตรฐานของสถานศึกษาในปีถัดไป สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าใช้หลักธรรมาภิบาลตามหลักพื้นฐาน ในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามข้อบังคับ นโยบาย ระเบียบ และกฎหมายของประเทศ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้วยศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ให้บริการเตรียมความพร้อมผู้เรียนพิการในระดับปฐมวัย จึงมีระบบการบริหารกิจการผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีการจัดทำสารสนเทศผู้เรียนอย่างเป็นระบบ รวมถึงการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงานให้ครูประจำชั้น โดยให้ผู้เรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน กำหนดกฎระเบียบห้องเรียน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลไปปรับปรุงในปีต่อไป สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางมีนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบความปลอดภัยในโรงเรียน ถือเป็นเรื่องความสำคัญหลักอีกหนึ่งเรื่อง นอกจากเรื่องการจัดการศึกษาแล้ว โดยกำหนดลงในแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะยาว ห้า ปีของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นจุดเน้นของสถานศึกษา ด้วยกลุ่มเป้าหมายหรือนักเรียนที่มารับบริการ คือบุคคลที่มีความบกพร่องทั้งเก้าประเภท ซึ่งความพิการแต่ละประเภทนั้น ก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกัน อาทิเช่น ปัญหาทางด้านการเรียน ปัญหาด้านอารมณ์ พฤติกรรมที่แตกต่างจากปกติทั่วไป ปัญหาทางด้านการเข้าสู่สังคม หรือทักษะสังคมบกพร่อง ปัญหาด้านการสื่อสาร ปัญหาการโดนชักจูงได้ง่ายจากผู้ไม่หวังดี และปัญหาการถูกละเมิดทางเพศ โดยสถานศึกษาจะต้องจัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อม หล่อหลอมปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม และส่งต่อนักเรียนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้วยการดูแลเอาใจใส่ในทุกด้าน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าส่งเสริมให้มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับนโยบาย ตามความต้องการ และปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการร่วมมือกันของคณะครู บุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งได้ทำการวิเคราะห์ บริบท และสภาพการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ วิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นทิศทางการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะนำแผนไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน อาทิเช่น ระบบการลงเวลาปฏิบัติงานออนไลน์ ระบบการสอนออนไลน์ ระบบเช็คชื่อผู้เรียนออนไลน์ และระบบการจัดการข้อมูลสารสนเทศชั้นเรียนออนไลน์ โดยการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแกนนำเครือข่ายนวัตกรรมสถานศึกษา หนึ่งช่วยสาม ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โดยมีสถานศึกษาร่วมพัฒนาได้แก่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปทุมธานี และโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยั่งยืน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ให้มีความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้านำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ครอบคลุมภาระงานบทบาทหน้าที่และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง ที่ได้รับการยอมรับและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับชาติคือ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โวเบกอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม โดยใช้กระบวนการ หก ซี โมเดล ในการบริหารจัดการสถานศึกษาคือ หนึ่ง Create Understanding สร้างความเข้าใจในภารกิจของศูนย์ สอง Common Vision กำหนดวิสัยทัศน์ร่วม สาม Create Planning สร้างแผนพัฒนาและแผนกลยุทธ์ สี่ Cooperation ประสานความร่วมมือปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม ห้า Coaching กำกับติดตามให้คำแนะนำวิจัยและพัฒนา หก Closure ประเมินสรุปและรายงานผล ซึ่งเป็นกระบวนการที่ตอบสนองต่อมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ตามหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ และศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง มีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าร้อยละแปดสิบ รวมถึงศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง มีกระบวนการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ หก ซี โมเดล เพื่อเป็นกระบวนการบริหารจัดการของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลต่อผู้เรียนครูและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้ข้าพเจ้าจะยังปฏิบัติภารกิจต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่าย และทุกภาคส่วน ในการช่วยเหลือคนพิการ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและต่อเนื่อง พร้อมทั้งจะมุ่งมั่นทำการศึกษาพัฒนาองค์ความรู้ด้านการศึกษาพิเศษ และดำเนินการวิจัยให้เป็นที่ยอมรับก้าวสู่ความเป็นสากล รวมถึงการจัดการศึกษาและพัฒนาศักยภาพคนพิการทุกคนให้มีความเข้มแข็ง ให้คนพิการทุกคนมีรอยยิ้ม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง เป็นองค์กรนำด้านการศึกษาพิเศษ บุคลากรและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องมีคุณภาพ มีเครือข่ายเข้มแข็ง จัดการศึกษาอย่างมีมาตรฐานสู่ความเป็นสากล